ยังบ่ทันได้เข้าใจคำศัพท์ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก หรือว่าคำศัพท์พระนั่นเอง เป็นที่สงสัยหลายคนว่ามันแปลว่าหยัง สิมันแปลมาตรงกับความรู้สึก มันเป็นแบบใด ยังอีกหลายที่ที่บ่ทันได้เข้าใจ อย่างเช่นคำว่ารูปจั่งซี้ รูปแม่นหยังแน่นอรูปนะ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณจั่งซี้ รูปก็คือร่างกายนี่แหละ ร่างกายไผมันนั่นแหละรูป นี่พระพุทธรูป รูปพระพุทธเจ้า บ่ซั้นเพิ่นจะเอิ้นพระว่าเป็นรูปบ่ เท่านั้นรูป เท่านี้รูป เพิ่นมาจากรูป มาห้ารูปจั่งซี้นะ ต่อมาจั่งมาเปลี่ยนว่าองค์ สมัยเก่าศัพท์นั่นเอิ้นว่ารูป บ่ทันได้ว่าองค์ รูป เวทนาคือความรู้สึก สุข ทุกข์ แล้วก็อุเบกขา สัญญาคือความจำ สังขารคือความคิด เอาตัวใหญ่ ความคิด ความปรุง ความแต่ง โดยภายในคือความคิด ภายนอกคือสรรพสิ่งทั้งหลายนั่นแหละ วิญญาณเป็นที่รองรับความรู้สึกทั้งเบิด เนี่ยจั่งว่าอธิบายเกี่ยวกับศัพท์ในพระไตรปิฎก ศัพท์ของพระที่เฮาก็ศึกษามา แต่ว่าหลายๆ คนบ่เข้าใจ บัดนี้บางคนก็บ่เข้าใจคำว่าอายตนะ อายตนะคือหยัง คือที่รองรับ คือที่กระทบ คือที่สัมผัส หยังต่างๆ อย่างเช่นว่าอายตนะมีตา มีหู มีจมูก ลิ้น กาย ใจ เอิ้นว่าอายตนะ ใจนี่สิเป็นผู้รองรับทุกสรรพสิ่ง ทุกสรรพสัมผัส สัญญา สังขาร หยังต่างๆ ใจนี่เป็นผู้รองรับไว้ <coughs> หรือว่าคำว่าธรรมารมณ์จั่งซี้ แปลว่าจั่งใด อารมณ์ทั้งเบิดอันเกิดจากตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เลยเอิ้นธรรมารมณ์ คือเฮาเห็นกันนี่แหละ เห็นปั๊บซังโลด มันเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น หูได้ยินเรื่องราวนั่นนั่นนี่นี่ ซังโลด มักโลด จั่งซี้นะ นี่ก็เอิ้นว่าธรรมารมณ์ อารมณ์มาเกิดจากตา จากหู จากจมูก ถืกกลิ่นมาจั่งซี้ เหม็นจั่งซี้ โอ้ย โลด ซังโลด บ่มักโลด ถ้าหอมได้มักโลด จั่งซี้ จมูก ลิ้น รสชาติต่างๆ อาหารจั่งซี้ ว่าแซ่บโลด บ่แซ่บโลด มักหรือบ่มักนั่นเอง ตา หู จมูก ลิ้น กาย สัมผัส ความร้อน ความหนาว ความกระทบกระทั่งในผ้าหยาบมั่ง บ่หยาบมั่ง เอาจั่งซี้แหละดีแล้ว อันนี้บ่ดีแล้ว เอิ้นว่าอายตนะ เป็น บัดนี้คำว่าสัมผัสก็คือการเห็นซึ่งกันและกัน สัมผัส การถูกต้อง ถูกต้องทางกาย ถูกต้องทางตาคือเห็น ถูกต้องทางหูคือได้ยิน <coughs> ถูกต้องทางกลิ่นคือจมูกนะ สัมผัส แล้วบัดนี้คำว่าผัสสะเด้ บัดนี้ผัสสะ ผัสสะก็คืออารมณ์นั่นเอง นี่ภาษาเฮาเอาง่ายๆ ได้บัดนี้ รวมทั้งเบิดในศัพท์บาลีแล้ว มันมารวมลงที่อารมณ์ความรู้สึก ตัวเดียวนี่แหละ ในความพอใจและไม่พอใจนี่ รวมลงมาตัวนี้เอง เป็นหยังเฮา เวลาเฮาเห็นคนผู้ใดผู้หนึ่ง ถ้าเฮามีความรู้สึกว่าพอใจ มีความรู้สึกว่ายินดี มีความรู้สึกว่าถูกใจ นี่เพราะว่าผัสสะตัวนี้มันอยู่ในๆ เบิดแล้ว ที่มันจดจำไว้ มันปรุงแต่งไว้ มันมีความรู้สึกลึกชอบไว้ในความรู้สึกของเจ้าของแล้ว มันมีมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัยใดชาติใดแล้ว ไหลเข้ามาเลยเอิ้นอนุสัยมั่ง ความเคยชิน อนุสัยที่มันสั่งสมเอาไว้ เห็นแล้วซังโลด เห็นแล้วมีความพอใจว่าดีใจโลด ถูกใจโลด แม่นบ่ฮู้จักกันก็ซ่าง มันสิเป็นจั่งซั้น นี่แหละเอิ้นว่าผัสสะ หรือผัสสารมณ์ หรือธรรมารมณ์ เนี่ย แม่นอันเดียวกันเบิด ทีนี้ก็คืออารมณ์นั่นเอง เป็นภาษาเฮา ภาษาไทยเฮา นั่นเป็นภาษาบาลี หมายถึงว่าอธิบายอยากให้คนเข้าใจ <coughs> บัดนี้รวมมาแล้วก็คือ ในอารมณ์ทั้งเบิดนี่ เอาละ อารมณ์ทั้งเบิดมีความสุข มีความทุกข์ มีความอุเบกขา นี่คืออารมณ์สาม คือความรู้สึกนั่นเอง ความรู้สึกที่เฮาพอใจกับบ่พอใจ ถ้าเฮามีความรู้สึกว่าพอใจเว้ย แม่นบุคคลผู้นี้บ่เคยเห็นก็ซ่าง รู้สึกว่าเขางามนั่นพอใจ อารมณ์นี่คืออารมณ์พอใจ บุคคลผู้นี้เป็นตาซัง นี่คืออารมณ์ความบ่พอใจบ่ยินดีนั่นเอง และบางคนก็เห็นผ่านกันแป๊บซื่อๆ บ่ได้คิดหยัง นั่นคืออารมณ์อุเบกขา นี่ก็ยังเป็นอารมณ์ ความรู้สึกทั้งหลายที่เฮามีความรู้สึกว่าเป็นตาซังเนาะ นะ หลายๆ คนที่เฮาเห็น บางคนที่บ่ทันได้รู้แจ้งในเรื่องราวต่างๆ ของบุคคล คือจั่งเฮาเห็นภาพในโทรศัพท์ ภาพตามภาพข่าวต่างๆ ที่บางทีเฮาก็ตัดสินไปเลยว่าเขาบ่ดี บ่ถูก ผิดแบบนั้นแบบนี้ ทั้งๆ ที่เจ้าของก็บ่ได้เข้าไปคลุกคลีไปรู้เรื่องในหั้นของเขา จั่งซี้ก็มีเยอะแยะ อีหยังเป็นตัวแยกแยะว่าพอใจหรือบ่พอใจ ตั้งแต่ก็คือความรู้สึกที่เจ้าของเห็นแล้วก็ไปตัดสินเขาเลย บ่ถูก บ่แม่น บ่ควรนะ จั่งซี้ เสียงที่ได้ยินก็คือกัน เขาเว้าเรื่องราวเรื่องนั้นเรื่องนี้มาปั๊บนี่ ไปตัดสินปั๊บ ก็คือว่าความอยากและความยึดนั่นเอง ก็คืออารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของเองนี่ ทุกคนหลายๆ คนบ่รู้เท่าทัน บ่รู้ทันความรู้สึกที่เจ้าของพอใจกับบ่พอใจ คนทั้งหลายจึงเวียนว่ายตายเกิดกับความรู้สึกตัวเดียวนี่แหละ นี่คือเว้าภาษาเฮาแล้วเด้อ ความรู้สึกที่ยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นกับความรู้สึกอันเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่ามันไม่รู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป คนเฮาจึงยึดทุกข์มั่ง ยึดสุขมั่ง ยึดอุเบกขามั่ง ยึดความรู้สึกนี่เอง เฮาบ่ทัน อันนี้ เว้าภาษาง่ายๆ บ่ทันในความรู้สึกยินดีพอใจ หรือที่เพิ่นว่าอุปาทานนี่ก็แม่น ความยึดมั่นถือมั่นนี่ก็แม่น นั่นแหละ บ่ทันหยัง บ่ทันความรู้สึกเจ้าของที่มันถูกปิดบังเอาไว้ทั้งเบิดเลย ปิดบังคือความยินดีพอใจล่ะ ปิดบัง ปิดบังไว้ ทั้งๆที่เป็นเรื่องนอกๆ ที่บ่เกี่ยวกับเจ้าของเอง มันก็ยังถูกปิดบังไปอีกหลายชั้น หลายชั้นเด้ นี่แหละจั่งว่า เรื่องข้างนอกก็ยังมาปิดบังต่างๆ เฮ็ดให้หลง หลงเข้าไป ไปยืนยันตัดสิน ยืนยันตัดสินก็เพราะว่าเอาความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ อัตตาตัวตนเป็นใหญ่ สีลัพพตุปาทานเป็นใหญ่ กามุปาทานเป็นใหญ่ คำว่ากามุปาทานคือความยินดีพอใจของเฉพาะเจ้าของเองนั่นเอง นี่ก็ศัพท์หนึ่งนะ ทิฏฐุปาทาน เอาความคิดเห็นของเจ้าของเป็นใหญ่ไปยืนยันไปตัดสินผู้ใด อัตตวาทุปาทานก็ยกตนขึ้นมาตาม ยกตนขึ้นมาแล้ว สีลัพพตุปาทาน เอาสิ่งที่เคยเห็น เคยเห็น เคยได้ยิน เคยได้ฟังมาเป็นเครื่องยืนยันตัดสินอีก นี่แหละคนเฮาสิบ่ทันความรู้สึกตัวนี้ แท้ที่จริงแล้วมัน ภาษาที่อธิบายไปเมื่อกี้นี่ก็คือมันออกมาจากความรู้สึกนั่นเอง แต่ละคน แต่ละคนที่บ่เข้าใจความรู้สึก คนเลยเวียนว่ายตายเกิดกับความรู้สึก ความรู้สึกตัวนี้ เพิ่นเอิ้นว่าความยึดมั่นถือมั่นก็แม่น ตัณหาและอุปาทานก็แม่น เป็นโตเดียวกัน รวมภาษาเฮาว่าความรู้สึกตัวเดียวนั่นแหละ พอใจก็พาไปเกิด ไม่พอใจก็พาไปเกิดคือเก่า ความคิด นี่เพิ่นว่าจิตมั่ง จิตก็คือความคิดนั่นแหละ แยกแยะผิดถูกมันก็รู้ในหั่นแหละ ในผิดในถูกมันก็มีอยู่ดอก เพียงแต่ว่าความพอใจหรือไม่พอใจนี่ เนี่ย มันยึดตัวนี้ คนสองคนได้ยินเรื่องราวเรื่องเดียว ได้ยินเรื่องราวเรื่องเดียว เอาง่ายๆ เพลงเดียวกัน ผู้นี้มัก นั่นพอใจ ผู้นี้บ่มัก นี่บ่พอใจ ทั้งสองน่ะตกอยู่ในตามอำนาจความบ่รู้ คือความยึดมั่นถือมั่นของอารมณ์ตัวเอง ตัวนี้มันก็เลยวางคายบ่ออก ทั้งนี้เป็นเรื่องนอกๆ เบิดเลย ถ้าเฮาบ่ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าแท้ๆ ถ้าเฮาบ่เดินมรรคมีองค์แปดซะก่อนนั่นน่ะ ยากที่สิน้อมเข้ามาสู่ในกายกับใจของเจ้าของเอง ยาก ขนาดเรื่องนอกๆ ก็ปิดบังกลบเกลื่อน เอิ้นว่าอวิชชานั่นน่ะ ปิดบังกลบเกลื่อนมามากแล้ว ส่วนสิน้อมเข้ามาว่ากายนี่หรือรูปนี่ รูปนี่เที่ยงหรือไม่เที่ยงนี่ มันพอแฮงแล้ว เพราะว่ามันไปเอาของนอกมาปิดบังปกปิดไว้เลย เรื่องราวต่างๆ ที่ถูกต้อง ถูกต้องอารมณ์เจ้าของ หรือบ่ถูกต้องอารมณ์เจ้าของ พอใจหรือบ่พอใจ ผุ้นปกปิดขนาดเลย นั่นล่ะ จั่งว่าถ้าอยากรู้ธรรมแท้ ให้ศึกษาของพระพุทธเจ้า ให้อาศัยศรัทธาปัญญาความเพียรของเจ้าของเอง หันเข้ามาแล้วศึกษามรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจากัมมันโต อาชีโว วายาโม สติ สมาธิ แม้แต่ศัพท์นี่ผู้ฟังอยู่เรื่อยๆ ฟังอยู่บ่อยๆ นั่น ก็ยังบ่ทันได้รู้แจ้ง บ่ทันได้แตกฉานในความหมายของมัน สัมมาทิฏฐิมีความคิดเห็น หรือว่ามีความเห็นถูกต้องโดยชอบธรรม ถูกต้องโดยชอบธรรมมันเป็นจั่งใด ส่วนมากคนเอาแต่ความถูกใจ คืออารมณ์เจ้าของเป็นใหญ่นั่นเอง บ่ฮู้จักอันใดผิดอันใดถูกดอก ก็ให้เอาธรรมของพระพุทธเจ้า แยกแยะว่าอันใดเป็นความผิด อันใดเป็นความถูก อย่าเอาความคิดเจ้าของมาเป็นความถูกต้อง ความถูกต้องของความคิดเห็นเจ้าของเอง คือความพอใจของเจ้าของผู้เดียวนั่นแหละ แล้วมันก็สิไหลใส่กันเลยล่ะ ไหลใส่ตัวใดก็ไหลใส่ ยกตนเป็นใหญ่ ยกสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟัง หรือการกระทำมาเป็นใหญ่ แล้วกามุปาทานเป็นใหญ่อีก มันก็ไหลใส่กันตัวนี้นี่เอง อยากรู้แจ้งเห็นจริงโดยธรรม ให้ศึกษาสัมมาทิฏฐิให้เข้าใจ เฮาสิไปยืนยันตัดสินโดยทีเดียวบ่ได้ ฉะนั้นให้มันแจ้งในอริยสัจสี่ มีทุกข์ เหตุแห่งการเกิดทุกข์ หรือว่าทุกข์ดับไปจั่งซี้ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นั่นแหละ เรียกว่าทุกข์ก็คือความทุกข์โดยภายนอก คือร่างกาย ไปยึดร่างกายว่าเป็นของเจ้าของเอง เจ็บปวดนั่นนี่ โดยบ่รู้ว่านี่ความรู้สึกทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น มันอาศัยอิหยังเป็นเหตุ ก็อาศัยความยึดมั่นถือมั่นเป็นเหตุคือเก่า ร่างกายมันเจ็บมันปวด นี่แหละบ่รู้บ่เท่าทันความรู้สึกเจ้าของเอง ถ้าคนที่ศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมะจ่อเข้ามาแล้ว ทุกข์มันก็อยู่แต่ทุกข์ เจ็บแข้งเจ็บขามันก็อยู่แต่แข้งแต่ขาของมันเองต่างหาก ขาบ่แม่นเฮา เฮาบ่แม่นขา กายบ่แม่นเฮา เฮาก็บ่แม่นกาย แยกจิตแยกกายออกอยู่คนละส่วน มันจะเอาความเจ็บมาจากไส ถ้ามันบ่ไปปรุงแต่งในความรู้สึกตัวนั้นแล้วนั่น นั่นแหละ กาย เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หมู่นี้แหละ ศึกษาเข้าไป สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป กัมโปนี่คือว่าคือมีความคิด อันนี้ดำริชอบ เพิ่นว่า ความคิดในขณะนี้แหละ ในขณะที่ตาเห็นหูได้ยินนี่แหละ ความคิดในขณะนี้เรียกว่าดำริ หรือว่ามีโครงการราชดำริ คือพระเจ้าแผ่นดินเพิ่นสิคิดว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดอกเว้ย มีประโยชน์ไว้เฮ็ด นี่คือพวกเฮาคือกัน สมมุติว่าไปเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ว้าว กูสิเฮ็ดคือเขาเจ้ากะนานี่ เอิ้นว่าดำริชอบ ถ้าดำริชอบคือมันไม่ทำร้ายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตทรัพย์สินนั่น สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา เมื่อสัมมาทิฏฐิเข้าใจดีแล้ว สัมมาสังกัปโปคือความคิด ความคิดเห็นในการที่สร้างอะไรอันหนึ่งขึ้นมา มันก็ถูกต้องไป ถูกต้องโดยธรรมไป สัมมาวาจาการพูด บัดการเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ซ่าง มันก็ถูกโดยธรรมไป โดยธรรม สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต การกระทำโดยชอบธรรม สัมมาอาชีโว ประกอบอาชีพก็โดยชอบธรรม คำว่าอาชีพนี่คือ ไม่เบียดเบียนทำร้ายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินคือเก่านั่นแหละ สัมมาอาชีโว สัมมากัมมันโต สัมมาวายาโม เนี่ย ความเพียร ก็คือมีความเพียรพยายามในการกระทำ สัมมาสติคือการระลึก ระลึกนึกถึงอันใดผิดอันใดถูกเนาะ จั่งสิตัดสินเฮ็ดลงไป สัมมาสมาธิมีความมุ่งมั่นสู่จุดหมาย จิตมันตั้งมั่นว่าสิเฮ็ดสิ่งนี้แหละ สิ่งนี้ไม่ทำร้ายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน แล้วทำ นี่แหละ ถ้าเฮาศึกษาตัวนี้ได้แล้ว จั่งสิน้อมเข้ามาบัด น้อมเข้ามาในการเบิ่งว่าเพิ่นคือว่ากายเวทนาจิตธรรมมันเป็นจั่งใด พิจารณากาย กายมันก็อยู่ส่วนกาย เวทนามันก็อยู่ส่วนเวทนา จิตมันก็อยู่ส่วนจิต ธรรมลงแล้วคือความจริง คือความเกิดมั่ง คือความดับมั่ง คือความเป็นอนิจจัง ความทุกขัง อนัตตามั่ง คำว่าธรรม ธรรม ธรรมนี่แปลว่าความจริง ความจริงของทุกสรรพสิ่ง ทุกสรรพสิ่งที่เกิดที่ดับเลยล่ะ ความจริงของบุคคลที่เวียนว่ายตายเกิด หาที่สุดที่ประมาณไม่ได้ก็คือ อวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารนะ สังขารเป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณ อันนี้ก็ต้องไปศึกษาเอาเองมากมาย ความจริงของการดับ ดับอวิชชาคือตัณหากับอุปาทานตัวอยากตัวเดียว ดับเลยบ่เกิดอีก จั่งว่าน้อมเข้ามาหาในกายในใจของตัวเฮาเองล่ะ ในการศึกษาตั้งคำว่ากายนี่ อุ้ย ก็หลายเยอะแยะ ประกอบไปด้วยธาตุสี่มั่ง ประกอบด้วยอาการ 32 มั่ง ประกอบไปด้วยเยอะแยะ เวทนาคือความรู้สึกนี่ มันเข้ามาในใจเจ้าของแล้ว เกิดความรู้สึกแล้ว จิตสิเป็นผู้แยกแยะในความผิดความถูก จิตสิเป็นผู้แยกแยะในความปล่อยวางหรือจะยึดมั่นเนี่ย จิตสิลงสู่ธรรม ความจริงของการเกิดและความจริงของการดับเฮ็ดแบบใด จั่งว่าธรรมะทั้งเบิดนี่ บ่แม่นว่าโดยการคิด แต่ว่าโดยการต้องปฏิบัติเอา ปฏิบัติแบบใดก็มีการนั่งสมาธิ มีการเดินจงกรมมั่ง หรือว่ามีการภาวนากำกับ ซึ่งประกอบกันกับการทำงานไปด้วยนั่นแหละ แล้วก็หาข้อมูลและศึกษา คบนักปราชญ์ คบบัณฑิต ห่างไกลคนพาล จะไปคบคนพาล คนพาลบ่ได้เว้าเรื่องดีดอก ให้คบกับบัณฑิตนั่นแหละ หลายๆ อย่าง ผู้ใดอยากรู้อันตัวนี้ว่าแนวทางการดำเนินชีวิตทั้งเบิดนี่ พุทธเจ้าแสดงธรรมตัวใดไว้ ก็คือว่ามงคล 38 นั่นเอง นี่คือแนวทางการดำเนินชีวิตทั้งเบิดถูกต้อง ผู้ใดรู้แจ้งแตกฉานในมงคล 38 แล้ว มันก็มีอยู่แล้ว นิพพานัสสะจิกิริยา เอตัมมังคลมุตตมัง ถึงที่สุดแล้ว ตัดความอาลัย ตัดความยึดมั่นถือมั่น <coughs> ก็เลยเป็นนิพพานะนั่นเอง มันก็ดับความเกิดนั่นเอง เมื่อก็ถึงธรรมอันเป็นที่สุดแห่งธรรมก็คือความดับ พอกลับมาเกิดอีกนี่ล่ะ เอา พอ
สาธุ